สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปการสอน ทฤษฎีดนตรีสากลแบบสรุป นะครับแบบไปแบบ รวดเร็วนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้เรา จะไปไล่ step ของ การ เรียนเบื้องต้นนะครับ ก็คือพื้นฐานนะครับพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีสากลตั้งแต่ ศูนย์เลยนะครับ เนาะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าใช้ในเฉพาะวิชาของ ดนตรีโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมเนาะก็ เป็นห้องเรียนพิเศษดนตรีนะครับ ซึ่งจริงๆเราสามารถใช้ในระดับชั้นม.ปลายได้นะครับ เป็นการทบทวนความรู้เนาะโอเค ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ถามว่าถ้าเราจะรู้เรื่องของทฤษฎีดนตรีนะครับว่าเรื่องของคำว่าทฤษฎี ดนตรีสากล นะครับ หลักๆเราจะรู้อยู่ไม่กี่เรื่องนะฮะ อันนี้เดี๋ยวครูหนึ่ง จะบอก เป็นหัวข้อหลักเนาะแล้วก็ ส่วนรายละเอียด detail ต่างๆ เดี๋ยวอาจจะเขาเรียกว่าให้ warp การไป ศึกษาด้วยตนเองนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเนิ่นนานเกินไปนะฮะโอเค อันดับแรกถามว่าต้องรู้อะไรอ่ะอันดับแรกเลย basic ก็จะเป็น เรื่องของบรรทัด5เส้นนะครับ stave นะครับหรือคำว่า staff ก็ได้ อันนี้นะ ก็คือจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะครับมันก็คือบรรทัด5เส้นนะครับเราจะวาดจากข้างบนก่อนก็ได้หรือข้างล่างก่อนก็ได้ เน้นย้ำนะครับจะวาดจากเส้นอะไรก่อนก็ได้นะครับ แต่ นะฮะการนับเนี่ยเราจะนับข้างล่าง เป็นเลข1นะครับก็คืออย่างช่องนะอันนี้มี4ช่องใช่ไหมอันนี้ก็ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ส่วนเส้นมันนะมี5เส้นเราก็นับเป็นเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4และเส้นที่5สังเกตว่าตัวนี้ มันจะคนละความหมายกันนะฮะอันนี้มันคือเขาเรียกว่าระหว่างช่องนะครับก็คือเป็น free space นะครับก็คือช่องว่างระหว่างตรงนี้ ถึงตรงนี้นะครับก็คือเขาเรียกเป็นช่องนะครับแต่บนเส้นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอันเนี้ย เขาเรียก on นะฮะ ก็คือบนเส้นกับระหว่างก็คือช่วงนี้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยากให้ทุกคนเขาเรียกว่าใส่ใจตรงนี้นิดนึงนะครับคือถ้าเราเข้าใจมันก็ จะมีเขาเรียกความถูกต้องนะครับ 100% ดนตรีจริงๆแล้วทฤษฎีเนี่ยจริงๆแล้วมันต้อง 100% นะเพราะการที่เราอ่านโน้ตเนี่ยบางทีการอ่านโน้ตพลาดอ่านโน้ตผิดเนี่ยมันทำให้ความหมายหรือเสียงนั่นเปลี่ยนไปเลยนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นการวางโน้ตนะฮะมันจะวางได้ก็คือ1ในช่อง ในช่องก็คือระหว่างนี้ถึงนี้นะครับในช่องเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าระหว่าง โทษ sorry บนช่องก็คือทับอย่างนี้ นะครับการวางโน้ตก็คือทับอย่างนี้ก็คือกะให้มันอยู่กึ่งกลางถ้าเป็นโน้ตพวกตัวดำตัวขาวก็ สมมติอย่างเงี้ยก็คือกะให้มันอย่างนี้ นะครับก็คือ เราต้องหัดวาดหัดเขียนเนาะอันนี้ผ่าน นะฮะผ่านเนาะอันนี้เรื่องบรรทัด5เส้นต่อไปนะครับผม เรื่องของ คำว่าตัวโน้ตนะข้อ2นี่จบเนาะคร่าวๆคำว่าโน้ต หรือที่ครูชอบใช้คำว่านะฮะ music no นะครับ station ก็คือเป็นคล้ายๆแบบสัญญากรดนตรีมั้งนะประมาณนั้นนะฮะความหมายของภาษาไทยนะก็คือโน้ตนั่นแหละโน้ตทีนี้เอาง่ายๆเลยนะมันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าประเภทนะครับก็คือที่เราใช้บ่อยแล้วกันนะครับ1ก็จะเป็นตัวกลม2ก็จะเป็นตัวขาว3ก็จะเป็นตัวดำการวาดตัวดำนี่อย่าลืมนะครับต้องระบายสีข้างในด้วยนะครับ นี่ นะครับก็คือตัวคาเบต1ชั้นต่อไปข้อที่4ก็คือตัวดำนั่นแหละครับแล้วก็เติมเขาเรียก flag เติมธงเข้าไป ส่วนข้อ5จะเป็นคาเบต2ชั้นนะฮะ นะครับ ข้อสังเกตคือถ้าเราทำอย่างนี้ ผิดนะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ระบายสี นะครับอย่างที่ถูกต้องก็คือ ต้องระบายสีตัวมันด้วยนะครับ จะเป็นคาเบตตั้งแต่1ชั้นเป็น2ชั้นก็ต้องระบาย3ชั้น4ชั้นก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับต้องระบายด้วยนะครับโอเคอันนี้คือเรื่องของ ชื่อโน้ตละกันนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกคนไปหาชื่อภาษาอังกฤษเขาด้วยนะครับ แบบ English ด้วยนะครับอย่าง whole note half note quarter นะครับ eighth note 16 note นะครับแล้วก็หัดเขียนด้วยนะครับมันจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดเนาะ เดี๋ยวอันเนี้ยเป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็ต้องดูตลอดนะครับอย่าไปมองข้ามนะเรื่องของ อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเขาเรียกว่า มันเป็นค่าของตัวโน้ตเนี่ยฮะ นะซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันจะ มีจำนวนมันจะมีค่ามันเหมือนอันนี้คือแบงค์ร้อยอันนี้คือแบงค์50อันนี้คือแบงค์20อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้แทนค่านะครับเอาแทนค่าของจังหวะที่เราจะเล่นเครื่องดนตรีนั้นๆนะเดี๋ยวค่อยไปว่ารายละเอียดอันนี้คือสรุปนะซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของ ตัวโน้ตตัวหยุดด้วยซึ่งโน้ตตัวหยุดเนี่ยหลายคนมองข้ามแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือน ไม่ได้ใส่ใจครับว่าโน้ตตัวหยุดไม่มีความสำคัญความจริงมีความสำคัญมากนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ทุกคนต้องศึกษาว่ามันคืออะไรยังไง นะครับซึ่งเนี้ยอย่างสีมันก็คืออันนี้4อันนี้4มันก็คืออันเดียวกันแต่แค่ว่ามันเป็นโน้ตที่ เวลาบรรจุอยู่ในบรรทัดหน้าเส้นเราต้องเล่นเป็นเสียงแต่อันนี้ถ้าบรรจุอยู่ในบรรทัดหน้าเส้นคือเรานับในใจ เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่ายังไงอะ ความหมายมัน ถ้าพูดเป็นคำคือเหมือนเล่นกับไม่เล่นเนี่ยแต่นับเป็นจังหวะข้ามไปนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากอย่างโน้ตตัวดำ ตัวหยุดตัวดำเนี่ยหลายคนชอบถามว่าเขียนยังไงนะครับ คล้ายๆแบบ เลข2นี้ก็ได้นะครับเลข2เนี่ยแล้วก็ ลงมาอย่างนี้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็อันนี้ตูดหยุด คาเบต1ชั้นหยุดคาเบต2ชั้นอันนี้ลองไปหาก็คืออันนี้ความจริงมันมีเยอะแยะมากมายนะครับในเขาเรียกว่าในตัวของ อินเทอร์เน็ตทั่วไปเนาะ โอเค ทีนี้อย่างหนึ่งอยากจะบอกว่า สำหรับโน้ตเนี่ยถ้าคาเบต2ชั้นเดี๋ยวกลับก่อน อันนี้ขอมาเฮดนิดนึงนะครับถ้าคาเบต2ชั้นนะครับคาเบต2ชั้นอย่างนี้ ถ้าคาเบต1ชั้นก็ได้2ชั้นก็ได้ถ้ามันเป็นคาเบตนะฮะโทษ รีบพูดนะถ้ามันต่อกันอย่างเงี้ยใน1ห้องสมมติใน1ห้องดนตรีมันต่อกันอย่างเงี้ยนะควรจะจัดให้มัน มีเส้นเชื่อมนะครับ ความจริงมันคือความหมายเดียวกันนะฮะอันนี้มันคือความหมายเดียวกัน มันคือความหมายเดียวกันเลย นะครับ ปิดเข้าซะมันคือความหมายเดียวกันนะเหมือนกันเป๊ะแต่แค่เขาเรียกว่าจัดรูปแบบให้มันดูเรียบร้อยนะครับให้มันดูสวยงามดูเป็นระเบียบประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเวลาโน้ตเขาเรียงกันสมมติคาเบตถ้าเป็นสองชั้นสองชั้น อย่างนี้สมมตินะฮะสมมติ เนี่ยพวกผมก็จัดให้มันเรียงกันอย่างนี้ก็คือ2ชั้นก็ขีด2เส้นอย่างนี้ให้มันต่อกันอย่างเงี้ยมันคือความหมายเดียวกับเมื่อกี้นะมันคือความหมายเดียวกันนะมันอ่านเหมือนกันเลยนะครับโอเคเนาะอันนี้จบเรื่องโน้ตนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของ เขาเรียกเป็นกุญแจแล้วกัน เป็นกุญแจเสียง นะครับทีนี้กุญแจเสียงเนี่ย จะขอพูดแบบสรุปง่ายๆเลยมันจะมีที่ใช้กันบ่อยนะครับมันจะมีอย่างนี้ก็คือกุญแจโซ กับกุญแจฟา วิธีเขียนก็ไปหัดเขียนกันเองนะฮะซึ่งวิธีอ่านได้บอกไปแล้วเบื้องต้นนะครับการอ่านก็โอ้ยมันมีเยอะแยะในเรื่องของ สื่อการเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตซึ่งเดี๋ยวจะยังไม่ขอพูดในตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานพยายามจะสรุปให้สั้นๆที่สุดเนาะ โอเคผ่านเรื่องกุญแจก็คือเขียนซะหน่อยอันนี้ เรียก กุญแจ คือเขาเวลาเขาเขียนก็เขียนกุญแจซอนอย่างเงี้ยแต่เวลาอ่านนะคำอ่านนะเขาจะอ่านว่าโซ นะหรือ G clef ก็ได้นะครับ เนี่ย G clef ก็คือซอนก็คือโซนั่นแหละฮะ อันนี้กุญแจ ฟานะฮะ หรือ F clef ถ้าไฮโซหน่อยก็ F clef ประมาณนี้นะครับแต่เราจะรู้จักกันในนามของกุญแจซอนกุญแจฟาประมาณนั้นวิธีอ่านก็บอกไปแล้วนะฮะ โอเค เรื่องของมันจะมีสูตรลับนะเขาเรียกมันจะมีสูตร ลับ เดี๋ยวจะเอาไว้เป็นเครดิตแล้วกันสูตรลับการอ่าน สูตรลับการอ่าน กุญแจทั้งสอง นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยมาเป็นเครดิตว่ายังไงเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะโอเคผ่าน อ่ะต่อไปนะฮะ เรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นระบบตัวอักษร ระบบตัวอักษรในดนตรีสากลเนี่ยมันจะมีทั้งหมดแค่7ตัวนะอันนี้เป็นเรื่องที่มันความจริงมันก็อยู่ใน เนื้อหานะฮะ7เขาเรียก7ชื่อแล้วกันอ่ะ ก็คือมันจะใช้เขาเรียกว่าเป็น อักษรภาษาอังกฤษอะเนาะ A B C D อะนะฮะทีนี้เราอย่างนี้ดีกว่าเราเริ่มที่ A ก่อนนะก็คือใครที่ท่อง A B C ได้เนี่ยโอ้โหก็คือท่องได้อยู่แล้วนะฮะ A B C D E F G มีทั้งหมดแค่นะครับ7ตัว ที่ไม่ซ้ำนะที่ไม่ซ้ำ นะฮะพอสมมุติว่าหมด G ปั๊บนะหมด G ปั๊บมันก็จะวนจากตัวที่7มันก็จะเป็นตัวที่8จริงๆแล้วตัวที่8เนี่ยมันก็คือ A มันก็คือตัวนี้ เพราะนั้นตัวนี้นะฮะห่างกัน8เสียง เขาเรียกว่า1 octave จำไว้เลยนะครับ1 octave คือมีทั้งหมด8เสียงนับตั้งแต่ตัวไหนก็ได้สมมุติถ้าเริ่ม A ก็จบ A ถ้าคุณเริ่ม B ก็จบ B เงี้ยครับก็คือมันจะวนไปทั้งหมด8เสียง1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือ8ถ้าเริ่ม C ก็จบ C ในทางดนตรีส่วนมากเราจะชอบพูดกันโดเรมีนะโดเรมี ฟาโซ ลาทีโดนะครับเนี่ยก็คือโดจบโดนะเขาเรียก1 octave O C T E R ถ้า2 octave ก็เอา8ไปคูณ2ก็จะได้โด2เขาเรียกโดปกติอันเนี้ยเวลาครูสอนเราชอบแทนค่าง่ายๆโดปกติโดสูงแล้วก็โดสูงสูงอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือเราคูณ8เราคูณจำนวน octave เข้าไปมันก็จะได้จำนวนเสียงหรือบวกลบคูณหารอะไรประมาณนั้นมันก็จะ ครบตามจำนวนวงรอบ8เสียงนะครับอันนี้อยากจะให้ ลองฝึกกันเนาะโอเคผ่านต่อไป เส้นกั้นห้องเส้นกั้นห้องนี่จะเป็นเรื่องของการอยู่ในบรรทัดหน้าเส้นนะครับ เส้นห้องความจริงไม่มีอะไรมากนะมันก็ง่ายๆก็คือเงี้ย นี่ก็ปกติก็คือเนี้ยเขาเรียกเส้นกั้นห้องนะครับถ้าอย่างนี้ก็คือเขาเรียก double bar line ถ้าเป็นอันเดียวๆเนี่ยเขาเรียก bar line นะฮะถ้าสมมติอันนี้เขาเรียกแค่ดี double นะครับ bar line แค่นั้นเองนะครับก็คือไปหาชื่อเราได้ไม่มีปัญหาเนาะ อ่ะต่อไปนะครับ time signature time sig นะครับต่อไป time signature หรืออัตราจังหวะนะครับ time signature Time signature เนี่ยมันจะมีแบบเขาเรียกแบบปกติ กับแบบผสมนะครับ time sig ปกติกับแบบผสมเนาะสองอย่างเนี่ยปกติแล้วอยากจะให้เราเน้นที่แบบปกติเนาะปกติ นะครับปกติมากกว่าที่เราเจอกันมากมันจะเป็นตัวเลขประมาณนี้เคยเห็นไหมฮะตัวเลขที่เป็น บนล่างมันไม่ใช่เศษส่วนนะครับเราห้ามเขียนเป็นอย่างนี้4ส่วน4หรืออะไรก็ตามส่วน ตรงนี้บอกเลยว่าผิดนะครับผิดนะฮะให้เขียนบนล่างแค่นั้นนะครับก็คือสมมติตัวเลขมาก็ได้สมมตินะ2 8เนี่ยแต่ห้ามเขียนขีดเส้นนะฮะห้ามเขียนขั้นอย่างนี้ก็คือบนล่างจบ ก็คืออันนี้คือเขาเรียกเป็น time signature มันเอาไว้บอกอะไรก็คือเอาไว้บอก จำนวนจังหวะในหนึ่งห้องนะครับสมมติอย่างนี้ สมมติเพลงนี้นะฮะเนี่ยมีสองเพลงนี้มี2ห้องถ้าครูเขียนว่าอย่างนี้นะครับ ตัวเลขข้างบนตัวเลขข้างล่างนี้มีความหมายนะฮะ นะครับอันนี้เป็นความหมายของมันเนาะก็คือเดี๋ยวจะสรุป ให้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือประมาณนี้ time sig มันคือตัวเลขที่บ่งบอกจังหวะนะครับมันมีบ่งบอกจังหวะในหนึ่งห้องนะครับโอเคผ่าน